คุณผู้ชมครับมาขอนแก่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องหิวเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอาหารท้องถิ่นเยอะนะครับเอาอย่างนี้ครับถ้าอยากจะ breakfast เนี่ยตอนเช้าๆแบบนี้ก็ต้องกินไข่กระทะนะฮะเคียงคู่กับขนมปังไส้หมูยอครับมีหลายร้านให้เลือกนะครับแต่ถ้าท้องร้องมื้อเย็นก็จะมีโจ๊กจับเส้น ซึ่งเป็นการผสมกันทั้งโจ๊กก๋วยจับยวน แล้วก็วุ้นเส้นมากินรวมกันในชามเดียวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ฟิวแปลกแหวกตลาดก็ต้องร้านคอหมูย่างแบบนี้นะครับตั้งอยู่ถนนกลางเมืองร้านนี้มีอยู่ห้าเมนูเท่านั้นครับจะมีคอหมูย่างลาบหมูน้ำตกหมูตับหวานแล้วก็ต้มแซ่บหมูนะครับขอบอกว่าทุกเมนูเนี่ยแซ่บเวอร์นะฮะสั่งมาหนึ่งเซตกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยละฮะแต่ถ้าพูดถึงครอบครัวแล้วแล้วก็ตามสัญญาเลยนะครับเจ๊ๆของเราจะพามาเยี่ยมครอบครัวซุปตากันที่อาคารพาณิชย์สองชั้นบนถนนพิมพ์พิสุทธิ์แห่งนี้แหละครับหน้าบ้านก็จะมีป้ายบอกเลยครับ T O N O ว้ายพี่โตโน่บ้านแสนอบอุ่นของโตโน่เขาแหละครับ
หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็นซุปตาบ้านหลังต้องใหญ่เบ้อเริ่มเทิมอย่างนี้
ใหญ่จริง
เรามาดูเรามาดูว่าใหญ่จริงแต่ข้างในเป็นยังไง
เห็นหน้าบ้านใช่ไหม
อาจจะมีคนสงสัยว่าช้างสองสองเชือกนี่มาจากไหนนะคะ
มายัง
ยังไงอ่ะ
แฟนคลับของน้องฤทธิ์ซื้อให้โตโน่
ไงคะ
อ่า
เพราะสองคนนี้เขาเป็นคู่ซี้กันตอนประกวด
อ่าอ่า
ก็คือรักฤทธิ์ต้องรักโตโน่ด้วย
เออ
เออเลิศ
ชื่อคือชื่อโตโน่เชือกหนึ่งชื่อฤทธิ์เชือกหนึ่ง
ว้าว
น่ารักเนาะถ้าวันนี้มาบ้านซุปตาทั้งทีเราคุยกันเองเนี่ยคงไม่สนุกต้องไปให้เจ้าของบ้านคุยกับเราดีกว่า
เราเข้าไปคุยกัน ซุปตาเจ้าของบ้าน
คุณ
และให้รู้นะ
เออ
แม่คุณแม่ไป
ว่าซื้อหมูมาทำไมเนี่ย
เออมามานี่ไง
ไปไป
คุณแม่คนสวยคนนี้แหละครับชื่อคุณแม่สุดลมโชยนะครับโดยที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่น้องโตโน่ซื้อให้คุณแม่ในเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานี่เองแหละครับบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะครับก็จะมีคุณแม่น้องต้องตาที่เป็นน้องสาวแล้วก็คุณยายอาศัยอยู่นะครับเดี๋ยวไปฟังคุณยายเมาส์มอยหลานชายคนเก่งให้ฟังกันดีกว่านะครับ
คุณยายสวัสดีค่ะ
คุณยาย
เรารู้แล้วว่าโตโน่ได้หล่อได้เท่ได้สวยจากใคร
จากใครมา
ทั้งยายทั้งแม่เลย
ได้จากตัวเองนั่นแหละ
คุณแม่ก็สวย
ขอบใจมากนะที่ยอ
คุณยายน่ารัก
ขอบใจมากที่ยอที่ยอ
คุณยายเรียกน้องโตโน่ว่าอะไรคะ
เรียกบักหัวหนอก
บักหัวนอก
บักตาตีบ
บักตาตีบ
ตาตีบตาตีบ
บักตาตีบบักตาตีบ
ตาเล็กกันเหรอแปลว่าตาเล็กเหรอคะแม่
จริงเหรอ
ค่ะค่ะ
จ๋าอ๋อ
น้องก็ตาโตแม่ก็ตาโตคุณยายก็ตาโตแล้วทำไมตาตีบแล้วบัก
แล้วไม่โตโต้
ทำไมตาตีบ
บักบัก
เป็นน้อง น้องตีบ
บักตาตีบเป็นยังไงคนนั้น
บังตาตีบ
เขาตาชั้นเดียวอ่ะตาตา
เออ
เขาก็ได้ตาอาปาเขา
เล็กมันก็ไม่เล็กนะคุณยาย
หรือว่าเหมือนเหมือนคุณพ่อหรือเปล่าแม่
ค่ะค่ะอาปาเขา
พ่อโตโน่อะ
คุณพ่อเป็นนักมวย
แค่เปิดถอดทอง
ว้าว
โอ้มีหน้าโตโน่ถึง
เหมือนคุณพ่อเนาะ
เท่
บ้านซุปตาซื้อมาใหม่เพราะโตโน่เมาเยอะ ซื้อบ้านใหม่แล้ว
เออ
เออ
หนูก็ไปคิดถึงบ้านหลังพื้นที่กว้างๆสนามหญ้าสวยๆบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้
อยู่นอกเมือง
แต่กลับกลายเป็นห้องแถวสองคูหา
เออ
ทำไมถึงซื้ออย่างเงี้ยแม่
แม่ชอบโน่อยากจะซื้อบ้านให้แม่ให้ให้แม่อยู่บ้านใหม่ที่มันกว้างขึ้นถ้าแม่ซื้ออาคารพาณิชย์เผื่อว่าน้องต้องตา หรือว่าวันข้างหน้าของโตโน่เผื่อเขาจะทำมาค้าขายอะไรก็ได้
อยากจะมาทำอะไรที่นี่ก็ได้
เรา
แม่ไม่ได้นึกแค่ว่าเราสบาย
ใช่ เราเราจะได้ไม่ต้องไปหาเช่ามันลำบากค่ะ
นึกถึงอนาคตอีก
เพราะต่อไปราคานี้ก็จะซื้อกลางเมืองไม่ได้
คุณยายมองรูปโตโน่ทุกวันเลยเหรอคะก็จะมี
นอนที่นอนคุณยายจะมีหมอนโตโน่ที่แฟนคลับทำมาให้
ก็จะมีรูป น่ารักที่สุด
คุณยายก็จะ
จริงเวลานอนเอารูปโตโน่มีมีสามแผ่น
อ่า
โอ้ยลูกเอ้ยให้อดทนเนอะอย่าเหนื่อยเด้ออย่าท้อถอย
อืม
ยายจะรอคอย
โอ้ยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาเลยแต่คุณยายนะ
ไงคะ
เวลาใครไปใครมาจะต้องฝากฝังโตโน่
ทำไมล่ะโตโน่
คุณยายบอกยังไงคะ
บอก
อย่าทิ้งนะ
อ่าเขาบอก
จ้า ดูแลดีๆใช่ไหมให้ดูแล
ก็ สงสารแกด้วย
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
คุณยายก็จะฝากฝังให้ทุกคนดูแลและก็รักหลานโตโน่ของยายทุกครั้งเลยนะครับเพราะน้องโตโน่เนี่ยเขาจะขยันขันแข็งตั้งแต่เด็กๆจะทำโน่นทำนี่หาลำไพ่พิเศษรวมถึงเป็นศิลปินจนสามารถเก็บออมจนซื้ออาคารพาณิชย์ราคานับสิบล้านแบบนี้ให้ครอบครัวได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วครับเวลาเดินเข้ามาก็จะมีแต่รูปโตโน่เต็มไปหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแฟนคลับที่ทำมาให้เนี่ยนะครับ รวมถึงภาพข่าวหนังสือพิมพ์ก็จะถูกตัดเก็บไว้ให้ทุกๆชิ้นเช่นกันนะครับ
ถังสีดำเนี่ยใส่เศษตังค์เต็มเลย
อันนี้ล่ะครับแม่ขา
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้
จะไป
คะแม่
อันนี้คือเหรียญที่โตโน่มีตู้เติมเงินมือถืออยู่ที่อยู่หน้าบ้านนะลูก
ทำอะไรเนี่ย
แม่มีอยู่กี่ตู้คะทั้งหมด
น้องโตโน่ซื้อไว้หกตู้
หกตู้มีอยู่ที่นี่แล้วก็
ค่ะ
มีหน้า
กระจายทั่วเลย
มีหน้าแม่จ๋าเหรียญเยอะใช่
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าโตโน่นี่เป็นคนที่แบบทำมาหากินตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่
คือไอ้ตู้เนี่ยเหรอคะแม่
เออ
ใช่ค่ะอันนี้คือ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
<laughs> อันนี้คือก่อนเข้าวงการ
แม่ต้องแม่ต้องดูคนนี้ดีๆนะแม่นะเดี๋ยวก่อน เขาหยิบละ
ทำไม
เห็นนางเงียบไป
ทำไมแกต้องเสียงดังด้วยเจ๊หนุ่มไม่เอา
ฉัน ฉันจะทักว่ามันนี่แล้วไม่หยิบออกมาด้วย
ฉันจะแลก
จะแลกไปได้แหละแหละแหละ
แต่บ้านใหม่นี้เขามาอยู่ยัง
เขามานอนสามครั้งแล้วค่ะเขามานอนสาม
เอ อชอบไหมเขาชอบไหมแม่
เขาก็มีความสุขเขาบอกว่าเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเข้ามา เติมพลัง
เอ
เขาบอกว่าเขาค่ะเวลาเขาเขาเข้ามาบ้านเขาบอกว่าเขามาเติมพลังแล้วก็ไป
อ
กลับไปทำงาน
ทำงานค่ะ
ครอบครัวอบอุ่น
และทุกครั้งที่น้องโตโน่กลับมาบ้านนะครับคุณแม่สุดลมโชยก็จะทำเมนูที่ลูกโตโน่ชอบกินมากที่สุดนั่นก็คือเมนูหมูก้อนทอดนั่นเองนะครับเห็นบอกว่าอยากจะเป็นลูกสะใภ้เนี่ยก็ต้องทำเมนูนี้ให้ได้นะครับเจ๊
อ่ะหนูโขกอันนี้ก่อนหนูโขกอันนี้ก่อน
กระเทียมรากผักชี
หมูก้อนทอด
อ่า
ต้องมีรากผักชีเป็นหลักไม่มีไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ให้แหลกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะตามเลย
โตโน่กินผักไหมแม่
ดีนะ
ลูกแม่นะ เป็นไงไม่รู้กลัวผักกัน
จริงเหรอ
เพราะว่าถ้ากินเมนูหมูก้อนทอดเนี่ยแสดงไม่ชอบ
ใช่ใช่ ค่ะ
แสดงว่าไม่กินผัก
กินผักใช่
ค่ะ
อ๋อเธอรู้เลยเหรอ
น้องชายหนูก็เป็น
อันนี้นี่ทำให้ลูกๆกินแต่เด็กเลยเหรอคะ
ก็ก็เวลาเขาอยากจะกินเราก็ทำทำได้มันไม่ยากไง
ต้องตาชอบไหมฮะ
ค่ะ ก็ก็กินได้ก็ชอบโคโคโค
ไม่ได้โคโค
แม่แม่ขัดใจจริงๆโขกอะไรใช่ไหมแม่ทำอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่จะจัดการ
พ่อแม่บอกแล้วไงสัญญาแล้วไงเวลาถ้าพูดภาษากลางแล้วแม่จะตกลาวไง
แม่ตกไปโลด
ค่ะ
แล้วนี่อันนี้อันนี้เอิญว่าอะไรอันนี้เอิญ
มันต้องย่านมันต้องย่าน
จ้ะ
ว่าอะไร
มันต้องย่านเอาโลดเอาโลด
ถ้าบ้านเท่ากับตำ
ตำ
จ้า
ว้าวล่าโหลดนะคุณแม่ครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับตำกระเทียมรากผักชีให้ละเอียดนะครับแล้วก็ค่อยใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปนะฮะจากนั้นค่อยเอามาคลุกกันกับหมูสับแล้วก็ปรุงรสง่ายๆ แค่นี้เองนะครับว่าแต่เจ๊แอบถามคุณแม่ให้หน่อยสิฮะเห็นเป็นแม่บ้านแม่เรือนแบบนี้อยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน เอ๊ะเชื่อว่าสาวๆทั้งประเทศรอฟังอยู่นะครับ
คุณแม่แอบถามไม่ออกอากาศก็ได้นะอยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน
แบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างฉัน ขอขอยังไม่ได้บอกให้เลือกขอ
หมายถึงว่า ไม่ถามเขา
ใส่ไข่ไหม
เพราะว่าก็ดูแบบรักกันไง
ก็อยากได้คนที่ลูกเรารักอ่ะแล้วก็เขาก็รักลูกเราเขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะได้มีความสุข
เออ เอ อ ไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่เขาโอ้เลิศ
ใช่ใช่ ห่วงก็คือห่วงสุขภาพค่ะ
แล้วห่วงไหมห่วงไม่อยากให้มีเมียไม่อยากให้
ห่วงห่วงลูกชายไหม
ก็ยังไงเขาก็ต้องมีต้องแต่งงานแต่เพียงแต่ตอนนี้อย่าพึ่งตอนนี้ ตอนนี้เรายังมีภาระอยู่แต่ถ้าถึงเวลา ที่สมควรก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ต้องมีก็ไม่ห่วงคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องมี
ค่ะ
สาวๆ คงต้องรอกันทั้งประเทศแหละครับงานนี้เพราะคุณแม่ฟันธงให้นะครับว่าช่วงนี้ขอรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานไปนะครับลูกโน่อ่าแต่งานนี้คุณแม่เขาใจดีนะฮะเหมาอาหารการกินทั่วขอนแก่นมาเลี้ยงทั้งเจ๊เจ๊แล้วก็ทีมงานของเรากันด้วยนะครับอุ้ยขอบอกว่าลาภปากอิ่มแปร่กันเลยแหละครับงานนี้แถมยังมีของหวานตบท้ายกันด้วยนะครับนั่นก็คือเค้กเนื้อนุ่มหน้าแยมส้มจากร้านชัยมหาขอนแก่น ซึ่งเป็นขนมสุดโปรดของน้องโตโน่เขาอีกด้วยนะครับและด้วยความใจดีแบบนี้เรามีซอสปรุงรสขนาด หกร้อยซีซี ขวดเพชรตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งลังไปเลยนะครับก่อนจะกลับบ้านเราก็ไปร่ำลาคุณย่าแล้วก็คุณยายครับเจ๊ๆของเราก็บอกให้ดูแลตัวเองระวังโจรระวังคนแปลกหน้าเหมือนที่คุณย่าโดนโจรขึ้นบ้านชิงทรัพย์มาแล้วตามข่าวนั่นเองนะครับแต่ก็ไรไม่รู้นะคุณยายนี่ครับเขามีไม้เด็ดในการป้องกันพวกโจรด้วยนะครับเป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันครับ
นั่งอยู่แบบนี้ถ้ามีใครเข้ามา
แล้วแม่ทำยังไง
จะมาข่มขืนแม่จะมา
แม่จะว่ายังไงคะ
แม่แม่ทำยังไง
แม่จะว่าไงว่าโอ้ยลูกอย่ายายเป็นเอด
โอ๊ยตายแล้วแม่
ก็ทำใจอย่าไปติดลูกเมียนะ
เอาสิ
ยายเป็นเอด
โอเค
โอเค โอเค นางมีทางออกโอเค
จำไว้พวกโจร อย่าได้คิด
แกอย่าได้คิดเลยนะ
โอ้คุณยายครับมุกนี้เล่นเอาสวงแตกทีเดียวนะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอพักเป็นเอดโอ้ยไม่ใช่ขอพักคำกลิ้งกันสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงหน้าจะเป็นครั้งแรกครับของสามสาวพิธีกรของเราที่ต้องแลกกันด้วยเลือดไอ้ยะจะเป็นยังไงเลือดตกยางออกแบบไหนห้ามพลาดเลยนะ